Hello Hello everybody <laughs> สวัสดีจ้า พบกับ Mandy เช่นเคยนะคะ Hello 大家好 อยากกินต้องเหรอ Mandy ละ好耐冇見啦大家 กันแบบที่เฮโฮยิต วันนี้อากาศร้อนมากแล้วก็มีฝนตกนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมากินวันนี้กินน้ำพริกน้ำพริกแล้วก็เห็ดต้มจ้า เพื่อสุขภาพนะคะ <laughs> มากินทักทายจ้าเพื่อนๆ มากินทักทายนะคะ กินน้ำพริกแล้วมันจะกินข้าวได้เยอะ สังเกตนะคนที่คนที่กินข้าวอร่อยมักจะสวยนะอืมจริงๆ คนกินข้าวอร่อยมักจะสวย เอาจริงๆนะ ผัดน้ำพริก น้ำพริกผัดเมื่อเช้าเนี่ยทำให้ดูแล้ว อร่อยมาก กินแล้วจะจะติดใจ อร่อย กินผักได้เยอะวันนี้ ผักมีหลายอย่างอยู่นะผักอะนะแต่ว่าลวกเห็ด วันนี้ลวกเห็ดกินนะวันเนี้ย กินกับเห็ด เห็ดเนี่ย ลวกแล้ว มากินข้าวจ้า อืม อร่อยน้ำพริก กินกับเห็ดเพื่อสุขภาพ กินเห็ดเยอะๆมีประโยชน์นะคะ กินกับน้ำพริก วานน้ำพริกเผ็ดมาก ใส่พริกป่นไปสามช้อน 食飯啦，大家。Come to join with me, everybody. Chili sauce with rice and the mushroom. Very yummy, spicy. อืม อร่อยมาก ปกติแล้วทำกับข้าวก็ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตากันนะ เห็นแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละจ้ะ <laughs> ถ้าออกมาทักทายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ ทักทายทั่วโลกเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้อยากสวยจ้ะวันนี้นะคะ วันนี้อยากสวยเป็นพิเศษ <laughs> กินข้าวอร่อย จะได้สวยๆ มีคนให้มีคนทัก บอกให้ไปทำศัลยกรรมเหมือนกันนะ ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ตรงนี้ก็เยอะแยะแล้ว <laughs> ส่วนข้างล่างก็ไม่ได้ใช้งานแล้ว ไม่รู้จะไปทำอะไร ป่านนี้แหละ จะไปทำอะไรละป่านนี้แล้ว 有人叫我去整容啊，整個鼻整眼啦，整嗰啲面，整個面啦。มีคนได้ทัก ไปทำตา ไปทำจมูกเนี่ยที่สำคัญไปทำจมูก แล้วไปทำคาง ไปเหลาคางให้มันแหลมหน่อย อืม ป่านนี้แล้วไม่ทำหรอกจ้าแล้วก็กลัวด้วย กลัวเจ็บ สมัยยังสาวๆ ตอนที่อยู่เมืองไทย คิดอยู่อยากอยากไปทำจมูก สมัยนั้น สมัยนั้นไม่ไม่แพงสมัยนั้นประมาณหมื่นห้า ประมาณหมื่นห้านะ คิดว่าจะทำแล้วน่ะ ตอนนั้นน่ะ ไปประมาณเลยไม่ได้ทำอร่อยจ้า มา มาทานด้วยกันนะคะ มากินน้ำกันพี่น้อง มา มาจ้า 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 อร่อยมากนะคะ กินข้าวกับน้ำพริก เผ็ดมาก แต่ว่าอร่อยมากเลยนะ อืม <coughs> แก้เผ็ดก่อนจ้า มาจ้า ชีส น้ำมะงุ่น น้ำมะงุ่น กินแล้วมีแหงหลายจ้า มาจ้ามากินข้าวด้วยกัน จะลุกโชว์ให้ดู อ้าเผ็ด กินสองมื้อพยายามไม่กินเยอะ อร่อยแต่ว่ากินได้ไม่เยอะ เพราะว่าหมอหมอห้ามกินกินข้าวเยอะ ให้กินข้าวครึ่งถ้วย ผักให้กินเยอะๆกินข้าวคำน้อยๆหน่อย ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวจะหาว่าซกมก ปกติแล้วเป็นคนที่ทำอะไรไวๆ กินข้าวก็ไว กินข้าวนะนั่งกินข้าวไม่ถึงห้านาทีก็อิ่มแล้ว 我食飯咧，唔夠五分鐘我都飽噶啦。食食飯食得好快。อืมแซ่บ วันนี้มากินทักทายนะคะวันนี้นะคะ อืม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสำหรับการรับชมนะคะขอบคุณมากๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ทำมาเข้าปีที่สี่แล้วจะยังไม่ได้เงินเลยนะคะ <laughs> ทำไปเรื่อยๆจ้า แก้เครียด ทำแล้วมีความสุขเป็นคนที่ชอบทำกับข้าว ใครอยากจะถามอะไรถามได้นะคะ คอมเมนต์มาได้จ้ะ จะทยอยทยอยตอบนะคะ <coughs> เผ็ด น้ำพริกไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อย มาจ้ะ อืม อืม อร่อย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ใครอยากจะให้คำแนะนำอะไรดีๆก็เชิญได้เลยนะคะ ยินดียินดีจ้า อยากจะให้ทำกับข้าวอะไรอะไรบ้าง อยากจะให้ทำอะไรบ้าง ถ้าเกิดทำเป็นก็จะทำนะ ทำไม่เป็นก็แล้วไป <laughs> โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เผ็ดจ้า กินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะ เย็นๆก็จะกินอีกรอบหนึ่ง มาจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าถ้าว่างนะคะ ถ้าว่างเดี๋ยวจะมาใหม่จ้า บ๊ายบาย